คืออยากให้เห็นใกล้ๆเลยนะว่ามันแบบ มันน่ากินมาก นี่ นี่ มันน่ารักมาก มันน่ากินมาก แล้วมันก็อร่อย อร่อยตรงไหนรู้ไหม ตรงหมูสามชั้นสไลด์ นี่ น้ำจิ้มแซ่บๆ นี่ เผ็ดเปรี้ยว ทุกคนนี่ก็เป็น หมูพันเห็ดที่เรานึ่งสุกแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องหมูแจ๋วค่ะ วันนี้หมูแจ๋วจะพาทุกคนมากินนี่ เป็นเมนูใหม่ นี่ก็คือ หมูพันเห็ด นี่ หมูพันเห็ดแล้วก็พัน ใบตั้งโอแล้วก็มีแครอทนี่ น่ากินแบบนี้เลยจ้า เราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ เป็นน้ำจิ้มที่เราตำเองแบบแซ่บๆเลยนะเผ็ดเปรี้ยวจี๊ดแน่นอน โอเคใช้มือดีกว่า นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแบบนี้เลยจิ้มลงไป หมูนี่คือเป็นหมูสามชั้นสไลด์ มากินกันทุกคน อารมณ์ประมาณ ซุกี้ แต่อร่อยมาก นี่ หมูสามชั้น หมูสามชั้นสไลด์ ห่อเห็ดใบตั้งโอแล้วก็แครอท จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆเลยจ้า นี่ อร่อยมาก อร่อยมากๆ นี่ อร่อยตรงไหนรู้ไหม ตรงหมูสามชั้นสไลด์ นี่ นี่ทุกคน สามชั้นสไลด์ พันเห็ดเน้นๆแบบนี้เลยเนาะ น้ำจิ้มแซ่บๆ นี่ เผ็ดเปรี้ยว แซ่บ แซ่บมากๆเนี่ย พอดีคำ หมู อร่อย สามชั้นสไลด์คือดีมาก ถ้าเอาไปกินซุกี้นะ คือแบบ แซ่บ ซุกี้เราก็จะได้ซดน้ำเนาะ แต่นี่ก็คืออารมณ์ประมาณซุกี้แหละ แต่แบบอร่อยอ่ะ เต็มคำ น่าทำไปขายนะ อร่อยมาก เดี๋ยวเปิดรับออเดอร์เลยดีกว่า หมูพันเห็ด อร่อย น่าทำไปขายมาก อร่อยจนหยุดไม่อยู่ เผ็ด แซ่บ อร่อยมากทุกคน ลองทำกันดูนะ ทำง่าย แล้วก็อร่อย น้ำจิ้มคือแซ่บมาก กินเผ็ดไม่ได้ แต่ก็ชอบอะไรแซ่บๆ แต่ก็ชอบอะไรเผ็ดๆ แซ่บ สู้ตาย คำสุดท้าย อิ่มแล้วค่ะทุกคน นี่ คืออยากให้เห็นใกล้ๆเลยนะว่ามันแบบ มันน่ากินมาก นี่ นี่ มันน่ารักมาก มันน่ากินมาก แล้วมันก็อร่อย แบบนี้เลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมแจ๋วยังไงแจ๋วก็ฝากทุกคนนะคะ กดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมูแจ๋วด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ